สวัสดีจ้า นี่คือพี่ใหม่ พี่อาร์ต พี่หนุ่ม และน้องเต้ พวกเราคือ Powerpuff GAY แก๊งกระเทย4คนที่มารวมตัวได้ไงก็ไม่รู้ แต่พวกเราก็ยินดีที่จะมอบเสียงหัวเราะให้กับทุกๆคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ยังไงเราอยู่มาด้วยกัน3ปีแล้วเนี่ย ก็มีข้อความเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนด้วยนะครับจากใจจริงเนาะ ไปฟังกันดีกว่าพี่ๆก็มาเอาอะไรมาฝากกันบ้าง
ขอบคุณ แฟนคลับทุกๆคนนะคะ FC ทุกคนนะคะ ที่มันไม่น่าเชื่อเลยว่าวันหนึ่ง Powerpuff GAY จะมาได้ไกลขนาดนี้นะคะ
3 ปีแล้วนะคะ ก็ยังมีคนยังรักยังชื่นชอบเรามากๆขึ้นไปอีกนะคะเราก็กราบขอบพระคุณจริงๆ
ก้าวกระโดดอะไรบางอย่างไม่รู้อยู่ๆว่าคนก็มาตามเยอะมากนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกอย่างเลยไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะถ่ายคลิป ลงภาพนิ่งภาพรวมหรือแม้กระทั่ง ข้อความอะไรสนุกๆที่ชวนเพื่อนๆมาจอยกันในเพจทุกคนก็ให้ความสนใจแล้วก็เหมือนแบบร่วมสุขไปกับพวกเราด้วยจริงๆนะคะ
ดีใจมากๆดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเสียงหัวเราะดีใจที่ทำให้ทุกคนขำดีใจที่ทุกคน เข้ามาดูเราเพื่อที่จะแบบบรรเทาความทุกข์ของตัวเองอะไรแบบเนี้ยอยู่กับเราไปนานๆนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกๆเสียงหัวเราะทุกๆการติดตามแล้วก็ ทุกๆการให้กำลังใจไม่ว่าจะ ในทางใดก็ทางหนึ่ง
สัญญาว่าในปีหน้าเนี่ยเราก็จะสร้างผลงานดีๆ มาให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามกันเหมือนเดิมนะคะ พวกเราเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังใจหนึ่งที่จะ สร้างความสุขมอบความสุขให้กับ FC เราทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกันในปีหน้านะคะ
ปีใหม่นี้นะคะก็อยากจะให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ อย่าได้เจ็บ อย่าได้ป่วย อย่าได้จนนะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้กันแบบอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
ยังไงก็ขอบคุณนะคะทุกคอมเมนต์ทุกการแชร์นะยังไงก็อยากจะอวยพรให้เพื่อนๆชาว Powerpuff GAY นะคะหรือแม้กระทั่งอวยพรให้กับใหม่เต้หนุ่มนะคะขอบคุณจริงๆที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดในปีๆที่ผ่านมานะขอบคุณที่รักกันจริงๆนะคะ
โลกใบนี้ ยังเป็นโลกแห่งความสุขที่ หรือแม้แต่เพจนี้เป็นความสุขที่ อยู่ส่วนหนึ่งในจิตใจของทุกคน ที่ทุกคนชื่นชอบเรารักเราเอ็นดูเราแล้วก็เห็นเราเป็นเหมือนกับพลังบวกและความสุขให้กับทุกๆคนนะคะ
ยังไงเต้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ใครคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับยังไงสวัสดีปีใหม่นะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
บอกตัวเองเอาไว้ค่ะว่าเราเก่งมากจริงๆแล้วปีที่ผ่านมามันหนักหนาสาหัสมากแต่จงบอกตัวเองไว้เถอะว่าแบบ เฮ้ยเราทำได้ว่ะเราผ่านไปอีกปีหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยเราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้อีกปีหนึ่งนะคะยังไงก็สวัสดีปีใหม่ค่ะมีความสุขมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
ฝาก Powerpuff GAY ด้วยนะครับยังไงก็สวัสดีปีใหม่นะครับ
Happy New Year นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ วู้
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ ตลอด 3 ปีที่ติดตามกันมา ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ย สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโควิดนะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกคนเลย Happy New Year นะครับ
ฉันเผลอออกไป